คุณผู้ชมครับมาดูพฤติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีกว่าปกติแล้ว ถ้าเราได้ยินชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราจะเห็นนายทุนส่วนใหญ่เป็นคนจีนใช่ไหมฮะ
จีนสีเทา
จีนสีเทาหรือไม่ก็จีนสีดำจีนสีดำในที่นี้คือหมายถึงว่าไปหลอกคนจีนอีกทีหนึ่งอ่าประมาณนั้นแต่ทีนี้คุณผู้ชมครับในข่าวนี้เนี่ยความเสียหายผมพูดถึงความเสียหายก่อนนะครับมีมูลค่าสูงถึง
ฮะ อืม
เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท
ล้านบาท
เยอะมาก
เยอะมากๆฮะ
<laughs> ถูกต้องและที่สำคัญคุณผู้ชมครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้เนี่ยไม่ใช่คนจีนนะฮะแต่เป็นคนไต้หวันและก็คนญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาตั้งฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครคุณผู้ชมครับแล้วก็ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่เป็นญี่ปุ่นไต้หวันที่เป็นสีเทาด้วยแต่เป็นสีดำเหมือนกันเพราะพฤติการเนี่ยก็คือการโทรกลับไปหลอกคนญี่ปุ่นนี่แหละคุณผู้ชมครับความเสียหายอย่างที่บอกกัน
อืม อื ม
เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะฮะในระยะเวลาคุณผู้ชมฟังแล้วอย่าตกใจนะ เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นภายในสองปีเท่านั้นเองครับ มาติดตามพฤติการนี้หน่อยคุณผู้ชมครับผมแบบโอ้โหเห็นข่าวนี้แล้วตกอกตกใจเหมือนกันนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ถึงมือบิ๊กโจ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอย่างที่เห็นนี่แหละคุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสาวันชัยนะครับท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะฮะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและแน่นอนนะครับก็ทุกท่านเนี่ยร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายเฉินอายุ ห้าสิบ ปี สัญชาติเนี่ยจริงๆเป็นคนไต้หวันนะครับแล้วก็นายเหออายุ สี่สิบ ปี สัญชาติไต้หวันแล้วก็นายไดซุเกะอายุ สี่สิบเก้า ปี สัญชาติญี่ปุ่นนายทาโร่อายุ สี่สิบเอ็ด ปี สัญชาติญี่ปุ่นที่ก็รวมตัวตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยหลอกผู้เสียหายชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งแน่นอนในครั้งนี้การตรวจค้นเนี่ยก็มีการยึดของกลางนะฮะเป็นโทรศัพท์มือถือจำนวนถึง สิบเอ็ด เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน สอง เครื่องนะครับมีบัตรกดเงินสดและบัตรเครดิต ห้า ใบแล้วก็ยังมีสคริปต์การสนทนากับเหยื่อนะฮะแล้วก็รวมไปถึงข้อมูลเหยื่ออีกจำนวนมากคือที่จับกุมได้เนี่ยคุณผู้ชมครับประมาณ สี่ คนเองนะแต่ผมเชื่อว่าขบวนการเนี่ยโอ้โห เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทมันไม่น่าจะแค่ สี่ คนขนาดนี้ไหม
ครับ
ก็แอบงงเหมือนกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนไปต่อว่าพฤติการของคนร้ายนี่อาจจะเป็นแก๊งย่อยๆหรือว่าเป็นแก๊งใหญ่กันแน่โดยต้องบอกก่อนนะฮะว่าแก๊งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครพฤติการก็อย่างที่บอกเป็นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่มีคนไต้หวันเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็มีคนญี่ปุ่นนะฮะเป็นพนักงานคนญี่ปุ่นเนี่ยจะอ้างตัวนะครับเป็นตำรวจก็เหมือนกับที่หลอกคนไทยนี่แหละคุณผู้ชมโทรไปบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหลอกคนญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็อ้างว่าข้อมูลของเหยื่อนั้นรั่วไหลต้องโอนเงินมาเก็บไว้ที่ธนาคารเพื่อความปลอดภัยนะครับซึ่งก็สร้างความน่าเชื่อถือให้เหยื่อนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้เหยื่อนั่นแหละโอนเงินมายังบัญชีม้าโดยก็มีคนญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับ เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทในระยะเวลาไม่ถึง สอง ปีคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามีคนญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความเสียหายประมาณถึง หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย คน โอ้โห เกือบ สองหมื่น คน เอาจริง ต้องให้ประชากรคนญี่ปุ่น <laughs> มาเรียนรู้พฤติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยแล้วไหม
ครับ ฮะเพราะว่าเนี่ยฮะมันก็เป็นวิธีการไปหลอกนะฮะ
โอ้
คือเป็นอีกต่างชาติก็คืออีกชาติหนึ่ง
อืม ครับ
จีนหลอกญี่ปุ่นใช่ไหมครับเก้าพันห้าร้อย
ใช่
ล้านบาทนะครับ
โอ
ก็เป็นมูล้ค่าความเสียหายแต่ว่า
คุณน่ะมันเยอะมาก
ความเสียหายเนี่ยเหมือนจะแพ้ในส่วนของเว็บไซต์พนันออนไลน์ ช่วงเที่ยงคุณรันรายงานไป
อ๋อ
รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นล้านบาท ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้ห่างกันนิดหน่อย เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท ก็เกือบหมื่นล้านบาท
เอาจริงๆ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าพนันออนไลน์อย่างหมื่นล้านบาทเนี่ยเป็นเพราะว่าหลายๆคนก็เต็มใจให้หลอกด้วย แต่อย่างกรณีนี้เนี่ย เก้าพันห้าร้อย ห้าร้อยล้านบาทเนี่ยบางคนแบบอุ๊ยมันก็หลวมตัวแล้วก็ไม่ได้อยากจะโดนหลอกแต่ว่า
อืม
<laughs> ก็เขามาหลอกกันสักขนาดนี้ก็อาจจะต้องมีการทำนี่แหละคุณผู้ชมครับเรียนวอนถึงตำรวจ พี ซี ที นะฮะปราบอาชญากรทางไซเบอร์ของกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยทำเป็นภาษาญี่ปุ่นไปเผยแพร่ให้คนญี่ปุ่นได้รับทราบกันคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้นะฮะต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ขอหมายค้นต่อศาลจังหวัดสมุทรสาครนะครับเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาอย่างที่บอกสี่รายก็มีหัวหน้าแก๊งเป็นคนไต้หวันนะครับแล้วก็มีทำหน้าที่ในการคอยจัดทำบัญชีม้าในเหอเนี่ยที่เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับก็ยังเป็นที่ มีหมายจับด้วยนะฮะของทางการไต้หวันสองหมายด้วยกันในข้อหานำเข้ายาเสพติดแล้วก็ฉ้อโกงแล้วก็หนีมายังประเทศไทยซึ่งอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ย ทางตม.เองนะครับไม่มีเรื่องของนโยบายในการตรวจสอบประวัติอาชญากรในการเดินทางเข้ามาในประเทศนะฮะยกเว้นว่าจะมีการ แจ้งเป็นหมายแดงหรืออินเตอร์โพลเข้ามาในประเทศไทยเราก็จะมีการสกัดเอาไว้แต่ถ้าเกิดไม่มีหมายแดงเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้มีการสกัดกั้นนะครับ พ่อค้ายาเสพติดหรือว่าอาชญากรข้ามชาติต่างๆนั่นเองนะฮะซึ่งผมบอกก่อนนะฮะว่าพนักงานคอลเซ็นเตอร์ในขบวนการนี้เนี่ยเขาจะได้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ สองแสน เยนนะครับหรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่หลอกได้ด้วยซึ่งตอนนี้ก็ส่งพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับให้สถานทูตญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันเพื่อไปขยายผลต่อและอย่างที่บอกนะครับแล้วก็รวมไปถึงการยึดทรัพย์ต่างๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องคุยเรื่องของมาตรฐานนะฮะแล้วก็รวมไปถึงมาตรการในการสกัดกั้นนะฮะแก๊งที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบนี้ในอนาคตต่อไปเพราะอย่างที่บอกมูลค่าความเสียหายนั้นโอ้โหสูงมากเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงแถลงในเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ในกรณีดังกล่าวเนี่ยความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นกับคนไทยนะครับแต่เป็นความเสียหายเกิดขึ้นกับคนญี่ปุ่นนะครับนะซึ่งมีความเสียหาย ถึง เก้าพันห้าร้อย กว่าล้านนะครับ ในห่วงระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นว่านะครับจากการทำงานร่วมกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับและกองบังคับการต่างประเทศนะครับนะวันนี้เราจะส่งข้อมูล นะครับพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับนะให้กับในส่วนของสถานทูตญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับนะเพื่อให้ สถานทูตญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันเอาไปขยายผลต่อนะครับเพื่อจับกุมขบวนการดังกล่าวในญี่ปุ่นและก็ไต้หวันนะครับ จากการหารือกับ ผู้ช่วยทูตตำรวจญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผู้แทนของไต้หวันนะครับนะในกรณีดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเป้าหมายทางการไต้หวันและญี่ปุ่นติดตามอยู่แล้วนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยนะครับเมื่อเขาได้ข้อมูลจากเราไปได้ผู้ต้องหาจากเราไปนะฮะจะส่งผลทำให้เขาเนี่ยสามารถขยายผลได้อีกเยอะนะครับอันนี้เขายืนยันมานะครับนะซึ่งเมื่อเขาเอาไปขยายผลได้แล้วจับกุมได้กี่ รายแล้วนะยึดทรัพย์ได้เท่าไหร่แล้วนะทั้งสถานทูตญี่ปุ่นและไต้หวันก็จะมาแถลงข่าวร่วมกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อ ให้เห็นการทำงานร่วมกันนะครับนะเป็นการทำงานผ่านแดนอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็จะทำให้แก๊งเหล่านี้นะครับไม่กล้าเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยไม่งั้นถ้าเราปล่อยปละละเลยเราก็จะมีสภาพเหมือนพม่านะครับเหมือนกัมพูชานะครับที่จะถูกแก๊งเหล่านี้อาศัยประเทศไทยเป็น ฐานเป็นแหล่งพักพิงนะครับนะเดี๋ยวก่อนจะสุดสุดท้ายนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะซึ่งเป็นความร่วมมือผ่านแดนโดยสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยนะครับนะในเรื่องของคดีเรื่องล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กนะซึ่งก็เข้าในเรื่องของกระบวนการค้ามนุษย์ซึ่งเราจะมีการพิจารณาเรื่องที่ report ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนะซึ่งวันนี้ในภูมิภาค ลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยประเทศไทยอยู่ในสถานะ tier สองซึ่ง ถือว่าดีที่สุดในประเทศภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญครับนะ
กราบเรียนท่านรองผบตรครับท่านผู้บัญชาและก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับเคสแรกนะครับเคสแรกเป็นเคสของการ จับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ญี่ปุ่นนะครับ เคสนี้เริ่มต้นด้วยการ เรามีเบาะแสว่าว่า หมู่บ้านบ้านหรูหลังดังกล่าวนะครับในจังหวัดสมุทรสาครนะครับน่าเชื่อว่าเป็นแหล่ง แหล่งทำการของคอลเซ็นเตอร์ต่างชาตินะครับ ทางผู้บัญชาก็ได้สั่งการให้บก.สืบสวนนะส่งกำลังเข้าไป casing นะครับจากการ casing เนี่ยเราพบว่าน่าเชื่อว่าบ้านสามหลังในในหมู่บ้านหรูในสมุทรสาครนี้มีพฤติกรรมแบบนี้จริงนะครับจึงได้ขอหมายศาลจังหวัดสมุทรสาครเข้าไปตรวจค้นบ้านทั้งสามหลังนะครับหลังแรกไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆนะครับอีกสองหลังเราพบว่าหลังที่หนึ่งนะครับบ้านหลังเลขที่สี่สิบสี่เนี่ยเป็นที่ทำการที่คนญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นพนักงาน call center เนี่ยทำงานอยู่นะครับเราพบผู้ต้องหาหนึ่งคนนะครับพบของกลางพบโทรศัพท์พบ โน้ตบุ๊กนะครับพบสมุดบัญชีต่างๆนะครับแล้วก็พบ dialogue ในการหลอกลวงคนญี่ปุ่นอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวนะครับส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านติดกันนะครับบ้านเลขที่สี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นที่ทำการของบอสสองคนนะครับบอสสองคนนี้จะเป็นชาวไต้หวันนะครับสรุปง่ายๆก็คือขบวนการนี้เป็นขบวนการที่ บอสเนี่ยเป็นคนไต้หวันนะครับ แล้วก็ใช้พนักงาน คอลเซ็นเตอร์ เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ โทรหลอกลวงนะครับ วี โอ ไอ พี ไปที่ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อหลอกลวงชาวญี่ปุ่นนะครับ โดยหลักการในการหลอกของของกระบวนการนี้คือหลอกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลอกเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ เพื่อหลอกลวงให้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 เหยื่อหลงเชื่อนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลรั่วนะครับ เป็นข้อมูลรั่วไปทางธนาคารนะครับ หลังจากนั้นก็จะหลอกให้โอนเงินมาเก็บไว้ที่บัญชีมั่นคงของธนาคารนะครับ พอเหยื่อคนไหน หลงเชื่อนะครับ บอสชาวไต้หวันก็จะแจ้งบัญชีม้านะครับ แล้วก็แล้วก็คนญี่ปุ่นพนักงานคอก็จะบอกบัญชีนี้ไปนะครับ ก็ได้เงินกัน ค่าแรงนะครับสำหรับค่าแรงค่าจ้างก็ที่ที่จากการสอบสวนมาเนี่ยก็ เดือนละนะครับ พนักงานได้เงินเดือนเดือนละ สองแสน เยนนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอีก เคสทุกเคสนะครับ เป็นเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่หลอกได้นะครับ เราจับกุมจากที่เกิดเหตุจากการตรวจค้นเนี่ยได้ไต้หวันสองราย แล้วก็ญี่ปุ่นหนึ่งรายนะครับ จากนั้นเราก็ ทำงานร่วมกับสถานทูตญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไต้หวันนะครับ เพื่อหาผู้เสียหายนะครับ และหารายละเอียดผู้ร่วมขบวนการนะครับ เบื้องต้นเราก็ได้ขยายผลไปจับกุม ผู้ต้องหาญี่ปุ่นอีกหนึ่งรายนะครับ ที่ ที่จังหวัดกระบี่นะครับ รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยในเคสนี้เบื้องต้นเราจับไต้หวันไปสอง แล้วก็ญี่ปุ่นไปสองรายนะครับ ตอนนี้ทั้งสี่รายก็ตัวอยู่ที่ห้องกักนะครับผม หมายจับที่ ญี่ปุ่นนะครับ ออกมาแล้วสามรายนะครับ ออกมาแล้วสามรายคือผู้ต้องหาที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ แล้วก็จะมีการขยายผลแล้วก็ออกหมายจับเพิ่มอีกนะครับ
เอ่อคืออย่างนี้เอ่อตัว คนที่คิดค้นเอ่อเรื่อง คอลเซ็นเตอร์ นะครับโน้ตฮาวเนี่ยมาจากไต้หวัน นะฮะแต่ต่อมาก็ระบาดมาถึงคนจีนนะครับวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าคนจีนเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งเยอะนะโดยเฉพาะใน กัมพูชาในพม่านะอย่างพม่าตอนนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยเป็นคนจีนทั้งหมดละแล้วก็ผสมกับคนไต้หวันนะครับแต่โน้ตฮาวเนี่ยการคิดค้นเรื่องนี้มาจากไต้หวันนะฮะทีนี้เฉพาะในเคสนี้ ความเสียหายเป็นของคนญี่ปุ่นเพียงชาติเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ช่วยญี่ปุ่นทำงานนะครับโดยการ ก็ต้องชมเชยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับโดยท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านก็ได้มอบหมาย กองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับทำการสืบสวนจนกระทั่ง ตรวจพบว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับคือสมุทรสาครแล้วก็จับกุมตัวได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับการที่เราจับกุมตัวได้เนี่ยทำให้เขาสามารถนำไปขยายผลได้นะครับเพราะท่านดูนะครับวันนี้ความเสียหายเขาเนี่ย เก้าพันห้าร้อย กว่าล้าน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่าราย นะครับความเสียหายเขามากนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาพอใจมากคือเขาได้เอาข้อมูลกลับไปขยายผล นะวันนี้มันก็ทำให้ทั้งพลเมืองเขาทั้งพลเมืองของประเทศไทยเราก็ปลอดภัย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางญี่ปุ่นเขาประเมินนะทางทางไต้หวันเขาประเมินมานะครับทางญี่ปุ่นทางญี่ปุ่นเขาประเมินนะว่าในห้วงดังกล่าวเนี่ยเขามีความเสียหายขนาดนี้คือคือ ในห้วงดังกล่าวเนี่ยจากการหลอกลวงเนี่ยคนของเขาเนี่ยมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่ารายเคสนะครับนะแล้วก็ความเสียหาย เก้าพันห้าร้อย ล้านแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องเอาไปขยายผลต่อคือเขาจะต้องไปขยายผลว่าเฉพาะเคสเนี้ยสร้างความเสียหายเขาเท่าไหร่ นะครับนะเพราะฉะนั้นแต่เขาวันนี้ที่เขายังตอบชัดไม่ได้ว่าเคสเนี้ยสร้างความเสียหายเขาเท่าไหร่เขาต้องเอาขยายผลก่อนนะแต่วันนี้เขาต้องอะไรครับเขาต้องเอากลับไปญี่ปุ่นแล้วก็ทำแบบประเทศไทยก็คือหาผู้เสียหายนะครับนะว่าผู้เสียหายนั้นมีจำนวนเท่าไหร่แต่เขาแจ้งเราภาพรวมได้ว่าเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในห้วง สองถึงสาม ปีเนี่ยเขาเสียหายขนาดนี้นะครับอันนี้แก๊งนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเขานะครับครับผม